หลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญมีมติ หกต่อสาม วินิจฉัยว่าความเป็นนายกรัฐมนตรีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชายังไม่สิ้นสุดลง เนื่องจากดำรงตำแหน่งยังไม่ครบ แปด ปีนั้น ก็ทำให้เกิดแรงกระเพื่อมในหลายภาคส่วน หลายฝ่ายต่างจับตาท่าทีของพลเอกประยุทธ์และทิศทางของการเมืองว่าจะเดินหน้าต่อในรูปแบบใด รวมถึงจะส่งผลกระทบบวกหรือลบต่อเศรษฐกิจ โดยรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมชาย ภคภาสวิวัฒน์ นักวิชาการอิสระด้านเศรษฐศาสตร์และการเมือง ได้เปิดเผยกับสำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น ว่าผลที่ออกมาเป็นไปตามคาดหมาย ส่วนตัวไม่แปลกใจที่ออกมาเช่นนี้ เพราะรัฐบาลชุดนี้กับชุดก่อนถึงจะหน้าตาเหมือนกัน แต่ก็ถือว่าเป็นคนละชุดกัน พร้อมมองว่าต่อให้มีการเปลี่ยนแปลงก็ไม่ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจ เพราะไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงในเชิงนโยบาย
ผมคาดมาตั้งแต่ต้นครับเพราะฉะนั้นอาจารย์ถึงไม่แปลกใจว่าทำไมถึงออกมาในลักษณะอย่างนี้อาจารย์เลยคิดว่ามันจะออกมาในสองกรณีก็กรณีหนึ่งก็คือตั้งแต่รัฐธรรมนูญมีผลบังคับเพราะว่ารัฐบาลชุดนี้กลับไปชุดก่อนนะมันเหมือนกับรัฐบาลคนละชุดเพียงแต่หน้าเหมือนกันนั่นเองชุดก่อนเนี่ยมาทำการรัฐประหารและชุดใหม่เนี่ยมาจากครรลองของการเลือกตั้งจริงๆแล้วก็ถือว่าเป็นคนละชุดแม้ว่าจะหน้าตาเหมือนกันอะไรก็ตามนะครับในแง่ของกฎหมายต่อให้มีการเปลี่ยนแปลงมันก็ไม่ได้กระทบกับทางด้านเศรษฐกิจการเปลี่ยนแปลงรัฐบาลในเมืองไทยเป็นการเปลี่ยนแปลงรัฐบาลแต่ไม่ได้เปลี่ยนแปลงในเชิงนโยบายเพราะว่าพรรคต่างๆเหล่านี้มันมีนโยบายที่ไม่มีลักษณะเป็นนโยบายเชิงโครงสร้างเพราะฉะนั้นรัฐบาลที่ชุดนี้หรือต่อให้ฝ่ายค้านเข้ามานะฮะนโยบายจะมีลักษณะคล้ายๆกันคือหนึ่งเป็นนโยบายในการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าและที่สำคัญในการนโยบายระยะยาวนะครับเพราะฉะนั้นในกรณีผมก็คิดว่ารัฐบาลประยุทธ์จะอยู่ต่อหรือใครจะเปลี่ยนแปลงเนี่ยอาจารย์ไม่คิดว่าจะไปเปลี่ยนแปลงในตัวนโยบายในเชิงโครงสร้าง
ทั้งนี้รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมชายยังกล่าวเพิ่มเติมด้วยว่า หลังจากนี้สถานการณ์ทางการเมืองอาจมีความร้อนแรงมากขึ้น แต่ก็ยังอยู่ในกรอบที่รับได้ เพราะก็มีบางส่วนที่ไม่เห็นด้วยกับคำตัดสิน และอยากให้พลเอกประยุทธ์พ้นจากตำแหน่ง ซึ่งก็คงเป็นไปได้ยาก ส่วนเรื่องจะมีการปรับครม.หรือไม่นั้นคาดว่าหากมีการปรับ คงเป็นเพียงปรับเปลี่ยนบางตำแหน่งที่ขาดหายไปเท่านั้นพร้อมมองว่าอีกไม่นานก็คงใกล้ที่จะมีการเปลี่ยนแปลงไปสู่การเลือกตั้งใหม่
ร้อนแรงร้อนแรงขึ้นอันนี้ยอมรับอาจารย์บอกว่ามันก็รุนแรงอยู่ในกรอบที่เราเคยมีตอนนี้นะเพียงแต่ต้องการที่จะเรียกว่าไล่นายกนะครับเพราะฉะนั้นก็มีอยู่กลุ่มหนึ่งซึ่งในกรณีก็คงจะต้องการสร้างแรงกดดันนอกสภาซึ่งผมคิดว่าผลที่จะออกมาเนี่ยคงจะเป็นไปได้ยาก
จากนี้ต่อไปคงต้องติดตามสถานการณ์ความร้อนแรงทางการเมืองไทยและเศรษฐกิจว่าจะเดินหน้าไปในทิศทางใดต่อไป